วันนี้ผู้ติดเชื้อโควิดเป็นไงครับเอ๊ครับ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ทะลุเกิน แปดพัน ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ไปอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายค่ะ
นี่มาสูงสุดใน
ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา
ในช่วงเดือน ตั้งมกรากุมภานี้เลยนะ
จนถึงกุมภา ใช่ เป็นยอดที่สูงสุดแล้วนะคะ เก้าหนึ่งเจ็ดสอง นะคะ แล้วก็ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบแปด ราย ส่วนยอดผู้เสียชีวิตค่ะ ลดลงมาหนึ่งรายนะคะ เมื่อวาน ยี่สิบสอง วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ คนที่หายป่วยกลับบ้านนะคะ เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสอง รายค่ะ หายป่วยสะสม หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าร้อยแปดสิบแปด ราย แล้วก็มียอดผู้ติดเชื้อ เอ ที เค เข้าข่ายนะคะ อยู่ที่ โอ้โห สี่พันสิบสอง รายค่ะ
อืมเยอะนะ เอทีเคเยอะนะ
วันนี้เยอะมากเลยนะ ปกติอยู่ที่ สองพัน กว่านะคะ
นี่นี่เป็นช่วงไอ้นี่ เราเพิ่งผ่านตรุษจีนมาสองวันเองนะ นะ
มันผลออกมาเร็วอย่างนั้นเลยเหรอพี่
อืม
มันจะต้องดูไปสักเจ็ดวันไหม
ครับ
เราจะเยอะมากวันนี้
ก็ดูแลตัวเองนะตรวจ
อืม
เอ ที เค ติดพบว่าบวกแล้วก็ติดต่อหนึ่งสามสามศูนย์แล้วก็ดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงก็เดี๋ยวเขาจะประเมินแล้วก็ส่งไปโรงพยาบาลนะครับ
ค่ะ
ไปดูผู้ติดเชื้อของวันนี้ก่อนแล้วกันนะครับตัวเลขวันนี้เนี่ยอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้าล้านคนเศษแล้วนะครับ แล้วก็ รวมกันทั้งโลกเนี่ยรวมกันทั้งโลกวันนี้ สามล้านหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รายณเวลา แปดนาฬิกาสิบสี่นาทีนะครับจากเว็บไซต์ Worldometer นะครับสหรัฐอเมริกานี่ สองแสนแปดหมื่น เสียชีวิต สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด อินเดีย หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บราซิล หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน ฝรั่งเศส สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบสาม อังกฤษ แปดหมื่นแปดพัน นะครับรัสเซีย หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม ตุรกี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบสอง อิตาลี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เยอรมนี สองแสนสองหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสอง สเปน แปดหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบสอง อาร์เจนตินา สี่หมื่นห้าพันเจ็ดสิบ นะครับอิหร่าน สามหมื่นแปดพัน โคลัมเบีย หนึ่งหมื่นห้าพัน เม็กซิโก สี่หมื่นสามพัน โปแลนด์ ห้าหมื่นหกพัน เนเธอร์แลนด์ หกหมื่นหกพัน นะครับยูเครน สามหมื่นห้าพัน นะเบลเยียม สองหมื่นแปดพัน อันนี้อันดับที่สูงๆนะครับที่ติดเชื้อ ดูของเราเมื่อวานนี้ครับเอ๊ครับดูตัวเลขของโลกเมื่อวานนี้เนี่ยตัวเลขอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดล้าน
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นี่ก็ไปเพิ่มไปอีกสามล้านนะนะ
ใช่
นะครับก็เลยทำให้ยอดผู้เสียชีวิตก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับดูตรงนี้ครับดูของเมื่อวานนี้ทางหน้าเอเชียของเรานะเมื่อกี้หน้าปัจจุบันก็ไล่เรียงพอสมควรตัวเลขไม่ต่างกัน
บวกขึ้นไป
ของหน้าเอเชียเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยมาเลเซีย ห้าพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ญี่ปุ่น หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้ลดลงมาจาก แปดหมื่น เศษนะครับลดลงมาราวประมาณเกือบ สองหมื่น น่ะประเทศไทยของเราเมื่อวานนี้ แปดพันห้าร้อย เวียดนามนี่ก็ลดลงมาแล้วนะครับเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ แล้วก็เกาหลีใต้เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน ปดพันสามร้อยสามสิบสาม วันนี้เกาหลีใต้ใน สองหมื่น กว่า
อืมค่ะ
วันนี้นะ อ่า
ก็เมื่ออันนี้เป็นตัวเลขของเมื่อวาน
อันนี้ของเมื่อวานนะครับแต่วันนี้
นะ ค่ะ
สองหมื่นกว่า
ก็เพิ่มขึ้นมาอีก
ใช่ครับที่สูงขึ้นนะครับ ดูภาพรวมของการรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลของเราเมื่อวานนี้ แปดหมื่นสามพันเก้าสิบสี่ ราย วันนี้นี่เป็น แปดหมื่น เท่าไหร่นะที่รักษาตัวอยู่
วันนี้รักษาตัว อุ้ย ไม่มี
ที่ที่รักษาตัวตามที่
มีแต่หายป่วยกับป่วยอ๋อ
รักษาอยู่ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบสาม
ค่ะ
อืมนะครับก็เพิ่มเพิ่มขึ้นมาอีกนะจากที่นอนรักษาตัวอยู่ที่ในสถานพยาบาลและก็สถานที่ต่างๆนะครับ แล้วก็ผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวานผู้เสียชีวิตนะคะ ยี่สิบสอง รายอย่างที่รายงานไว้ให้ทราบนะคะ ก็มีคนไทย ยี่สิบ คน คนจีน สอง คนค่ะ อายุอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ปีนี่เฉลี่ยค่ากลางนะคะ แต่ว่าอายุสูงสุดคือ เก้าสิบสี่ แล้วก็ต่ำสุดคือ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ครับ
ปัจจัยเสี่ยงนะคะ มาจากการติดเชื้อจากคนใกล้ชิด สิบ คนเลย คนรู้จักอีก ห้า นะคะ แล้วก็ครอบครัวที่ติดอยู่ในครอบครัว ห้า คนด้วยกันนะคะ ในพื้นที่ที่มีผู้เสียชีวิตในประเทศไทยนะคะ กรุงเทพมหานคร หก ราย
ครับ
สมุทรปราการ หนึ่ง รายค่ะ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น บุรีรัมย์เนี่ย อย่างละหนึ่งรายนะคะ เชียงใหม่ พิษณุโลก อย่างละหนึ่งรายค่ะ นครศรีธรรมราช พังงา ภูเก็ต สงขลา อย่างละหนึ่งรายนะคะ ก็เป็นสี่ราย พระนครศรีอยุธยา ชลบุรี ปราจีนบุรีนะคะ ทั้งหมดรวมกันเป็นหกรายค่ะ
ครับไปดูผู้ติดเชื้อรายภาคนะครับรายภาคน้อยสุดอยู่อุทัยอยู่อ่างทองครับสิบรายอุทัยสิบเอ็ดรายสิงห์บุรีสิบสองรายสมุทรสงครามสิบสามรายนี่คือน้อยสุดส่วนมากสุดก็กรุงเทพ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายรองลงมาสมุทรปราการแปดร้อยยี่สิบสามรายนนทบุรีสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดราย นะครับปทุมธานีหนึ่งร้อยหกสิบหกรายและเพชรบูรณ์ครับเยอะเลยครับหนึ่งร้อยสามสิบหกรายครับ
อืม นะคะ
นะสมุทรสาครหนึ่งร้อยสี่สิบห้าก็สูงเหมือนกันนะสระบุรีหนึ่งร้อยสิบสุพรรณหนึ่งร้อยสิบสี่นี่ที่หลักเกินร้อย
ใช่ ค่ะ นอกนั้นก็ต่ำกว่าร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ไปที่ภาคตะวันออกกันบ้างค่ะ สูงสุดอยู่ที่ชลบุรีเช่นเดิมนะคะ สามร้อยแปดสิบห้า รายค่ะ รองลงมาคือฉะเชิงเทรา หนึ่งร้อยสิบห้า ราย
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นก็ต่ำกว่า หนึ่งร้อย แล้วนะคะ ระยองที่จะใกล้เคียงก็คือ เก้าสิบเก้า
ครับ
ค่ะ แล้วก็สระแก้ว เจ็ดสิบ ราย เมื่อวานยังตัวเลขน้อยอยู่เลยนะคะ
ครับ
วันนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะ
ก็พบสักคลัสเตอร์หนึ่งก็เป็นก้อนเป็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ
ใช่ จันทบุรี หกสิบแปด ค่ะ
ครับ
แล้วก็ต่ำสุดอยู่ที่จังหวัดตราด ยี่สิบสอง ราย
ภาคเหนือน้อยสุดอยู่แม่ฮ่องสอนนะเก้ารายนะครับแล้วก็ แปดรายหรือไม่ใช่แปดรายสิครับ ยี่สิบเอ็ดราย อยู่ที่ลำปางยี่สิบสามเชียงรายส่วนเชียงใหม่นั้นหนึ่งร้อยสี่สิบหกราย
ค่ะ
จังหวัดน่านแปดสิบแปดนะครับอุตรดิตถ์สี่สิบนะครับ
ไปดูที่ภาคอีสานค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะของประเทศไทย
ครับเอาน้อยสุดก่อนนะ
น้อยสุดต้องหาเลยนะคะ
อำนาจเจริญ
ใช่ห้า
ห้าราย
แล้วรองลงมาคือมุกดาหาร
เจ็ดราย
ใช่ค่ะ
นะครับสิบสี่รายอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ
อือหือ
นะครับนอกนั้นก็ตัวเลขค่อนข้างสูงขึ้นมานะครับมากสุดอยู่ที่จังหวัด ห
ขอนแก่น
นึ่งร้อยห้าสิบห้าราย
รองลงมาคือมหาสารคาม
มหาสารคามนี่
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าราย
ครับ
ค่ะแล้วก็ไปที่อุบลราชธานี
หนึ่งร้อยยี่สิบสาม
ใช่ค่ะแล้วก็หนองคายไม่ไม่ค่ะเราเราข้ามไปหนึ่งอันดับ
หนึ่งร้อยสิบเก้า อืมศรีสะเกษ
เราข้ามศรีสะเกษไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดรายนะคะ
นะครับ
เป็นจังหวัดที่มากที่สุดแล้วสิคะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะ
ใช่มากที่สุดสูงสุดในขอนในอีสาน
สูงสุดนะ อ่าสูงสุดมากกว่าขอนแก่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอันดับสองนะครับอืม
ใช่ค่ะ
ภาคใต้น้อยสุดอยู่ที่สตูลไหมสี่รายกับนราธิวาสก็สี่ราย
เท่ากันค่ะ
เท่ากันนะครับน้อยสุดยะลาแปดรายมากสุดนครศรีธรรมราชหนึ่งร้อยเจ็ดราย รองลงมา
มากสุดที่ภูเก็ต
เออภูเก็ตฮะ
สามร้อยแปดสิบเจ็ดราย
นครร้อยเจ็ดนะครับแล้วก็แปดสิบกว่ารายแปดสิบห้าอยู่ที่กระบี่
ใช่ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็สุราษฎร์ห้าสิบสี่สงขลาสี่สิบห้าพังงาหกสิบนะครับตรัง จังหวัดตรังสี่สิบครับ
ค่ะ
ภาคตะวันตกครับ
ภาคตะวันตกมากสุดอยู่ที่ราชบุรีแล้วนะคะสองร้อยเจ็ดสิบหกรายค่ะรองลงมาคือกาญจนบุรีเก้าสิบสามราย แล้วก็ประจวบเพชรบุรีเก้าสิบแปดรายนะคะอันดับสองกาญจนบุรีอันดับสามนะคะแล้วก็ไล่ลงมาที่ตากหกสิบห้า
อืม ครับ
ประจวบคีรีขันธ์ห้าสิบห้า
ครับ
เราจะเห็นว่าตัวเลขนี้ขยับขึ้นแทบจะทุกพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ
ประจวบเร็วๆนี้เนี่ยลูกลูกสาวรัฐมนตรีช่วยเกษตรกับสส ลูกสสที่ประจวบเขาจะแต่งงานกันนะนะ
ที่จะแต่งงานกันที่บอกว่าเชิญคนกี่พันนะ
ตอนแรกบอกว่า สี่พัน
ค่ะ
สี่พัน ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านคณะกรรมการโรคควบคุมโรคติดต่อ
ไม่ผ่านคณะกรรมการโรคติดต่อนะประชุมกันใหม่ปั๊บเอาให้พันหนึ่ง
อ่าฮะ
โอ้งานใหญ่จริงๆอันนี้เรียกว่าไม่เรียกว่างานช้างไม่เรียกว่างานอะไรอะนะ
อ่า ค่ะ
นะครับคนหนึ่งลูกรัฐมนตรี
อืม
คนหนึ่งลูกสสนะครับ ไปดูสิบอันดับของจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับกรุงเทพ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด สมุทรปราการแปดร้อยยี่สิบห้า นนทบุรีสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ภูเก็ตสามร้อยแปดสิบเจ็ด ชลบุรีสามร้อยแปดสิบห้า ราชบุรีสองร้อยเจ็ดสิบหก ศรีสะเกษหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ปทุมธานีหนึ่งร้อยหกสิบหก ขอนแก่นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า และเชียงใหม่หนึ่งร้อยสี่สิบหกครับ นี่คือสิบอันดับนะครับแล้วก็ฉีดวัคซีนกันมาแล้วถึงเมื่อวานนี้ครับ
เมื่อวานนี้นะคะฉีดรวมได้หนึ่งร้อยสิบหกล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบแปดโดสนะคะ ฉีดเข็มที่สามเยอะที่สุดเลยค่ะคือ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด รายภายในหนึ่งวันเดียวนะคะ
ครับ
แล้วก็รองลงมาก็คือเข็มที่สอง สามหมื่นหกพัน นะคะแล้วก็เป็นเข็มที่หนึ่ง สองหมื่นสี่พัน เข็มที่สี่ฉีดกระตุ้น booster dose เข็มสี่คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
แปดร้อยห้าสิบห้า รายค่ะ